มาค่ะทุกคนคลิปนี้ เรามาปอกทุเรียนนะคะ ทุเรียนหมอนทองได้มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ ทุเรียนลูกนี้ 2.7 โลนะคะ น้องเขาเอามาขายให้ในกิโลละ 140 บาท เดี๋ยวเรามาดูกัน มาผ่าลองดูว่าเราจะผ่าเป็นไหม ตอนนี้กลิ่นหอมมาก เรามาลุยกันเลย เป็นไหมเนาะจะได้กินไหมเนาะ ไม่เคยผ่าทุเรียนลูกใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย ทิศทางไหนดี มีดเราไม่คมหรือว่าอย่างไร หรือแรงเราไม่มี ชั่วชั่ว ชั่วชั่วแล้วค่ะ ว้าว หอมมากเลยค่ะ
หอมจริง
คนรอกิน คนรอกินมันลุ้นมาก ชึบชึบ เราสู้กับทุเรียนอยู่ ฝั่งนี้
ล้างมือกัน
ทุเรียนหมอนทองกาฬสินธุ์นะคะเนี่ยได้มาจาก จังหวัดกาฬสินธุ์พอดีมีน้องอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ มาทำงานด้วยกัน ญาติเขาปลูก ก็เลยจองมาจองตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะคะเพิ่งได้กินปีนี้ค่ะ เรามารอดูเนื้อข้างในนะคะว่า จะเป็นยังไง
เหลือง
โอ้โห สุดชีวิตมาก
แม่มันเห็นกับมีดด้วย
เห็นโดนเนื้อแล้วเหรอโอ
เป็นเหลือง มันว่าน่าจะโดนเนื้อ
้ โดนแล้วหรือ ทำไมไม่แยกออกจากกัน
มันว่ามีดแม่หักก่อนนะ
<laughs> ลูกบอกว่ามนว่ามีดแม่หักก่อนอะ
เออจริงด้วย
ไม่หลุดไม่หลุด ทำยังไงเห็นเวลาแม่ค้าเขาขายทำไมเขาแหกนิดเดียวแล้วเขาได้กินน่ะ ของเราอะ มันไม่ออกจากกัน
ลูกเขาเล็กเกิน
เราจะใช้การเวลาในการผ่าลูกนี้กี่ชั่วโมงเนาะเราถึงจะได้กิน แรงเราไม่ถึงหรือเปล่ามอน หนึ่งซีกผ่านไปนะคะ ซีกต่อไป โอ้ย <laughs> เจ็บ จับไม่ได้ เจ็บเจ็บ ไหล 2 ชั่วโมงจะได้กินไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ พี่จีบอกไม่ แล้วเราจะได้กินตอนไหนอ่ะ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเลยเหรอ ตรงนี้ดีกว่า
ต้องจับมือเลยเหรอ
เจ็บ หนามแหลมมาก
ไม่หยุดก่อนจะขอเราจับ
มีคนอยากลองจับ
อุ้ยเจ็บ
เจ็บ โอ้ เนื้อสวยอยู่เนอะ
ไม่ขอ อ่ะ
นี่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  โอ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว หอมมากเลย นี่ ดูเนื้อ ดูเนื้อ สะท้อนแสง
ที่จะดูว่าเปิดได้
อืม อยากกินอ่ะ
พี่มนต์น่าจะ
นี่ ดูนะคะ ดูนะคะ ซีกแรกออกมาแล้ว สวยงามมากเล
สวยสวยจริงอ่ะ
ย สวยจริงอ่ะ พี่จีบอก โอ้ นี่ นี่โดนมือนิ่มๆ
เห็นแล้วอยากกิน
พี่มนต์บอกว่าเห็นแล้วอยากกิน สวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็พอเป็นอยู่เด้อเห็นล่ะ
ใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย
ลูกใหญ่มากเลย ตีกินไหมครับ
ขาลักนิดนึง
ว้าย <laughs> ทุเรียนหัวทิ่มออกมาเลย
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
นี่ พูแรกออกมาแล้ว
พี่มนต์กินไหม
พี่มนต์เขากินอยู่แล้ว มีแต่จีแหละไม่กิน
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย พี่จีบอก
จีไม่กินเพราะไม่อร่อยจีไม่ได้กินเพราะไม่ใช่ความชอบ
นี่ โอ้ มันย้อนแสง นี่ได้มาแล้ว
จีเป็นคนเปิดแสงให้จ้า
มันเลื่อมมันเลื่อม ไม่ มันเป็นกับวิดีโอ เดี๋ยวได้มาแล้วค่ะ หนึ่งภู
ไอ้จีขอลองจับให้ท่านผู้ชมดูได้ไหม
ลองกินเลยไหม ลองกินเลยไหมพี่มนต์มา
โอเค
มันน่าจะ สุกจากการเดินทาง มากินตรงนี้ค่ะ มาแล้วข้างหลังแม่ กินให้ท่านผู้ชมดู นั่งลงค่ะ เป็นไง กระโดดเข้ามาอีก
อร่อย
ผมอะ พี่จีลองชิมไหม นิดนึงไหม
ไม่
ทำไมครับ ไม่ชอบเหรอ
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
<laughs> อือหือ หวาน
อร่อย
นี่ทุเรียนหมอนทองกาฬสินธุ์นะคะ
เอาไม่มา
รสชาติอร่อยค่ะ เดี๋ยวว่าอร่อยเลย
ใจกว่าทุเรียนอื่นอีก แม่เม็ด
เม็ดเล็กด้วยค่ะ
เล็กจริง
ลองกินดูสิอร่อย
แต่ เหมือนแบบว่ามันจะสุก
สุกเกินอ่ะ
มันจะสุกเกินไป เพราะว่ามันเดินทางมาไกล กาฬสินธุ์ถึงมุกดาหาร เม็ดจิ้วเดียวเลยค่ะ เอาอีกไหมคะ คนนี้กินอร่อยก็เถิบเข้ามาอีกหน่อยมาเข้ากล้องหน่อย อร่อย คนนี้นั่งให้กำลังใจ
แบะ
<laughs>
แบะ
อร่อยมากค่ะ ทุเรียนหมอนทองกาฬสินธุ์นะคะ
เป็นความ เป็นความลับที่อยู่เปิดเผยไม่ได้ไม่ได้
เรื่องเลียมือ
เจเลน เจเลน เจเลน
นี่แหละค่ะ ทุเรียนหมอนทองกาฬสินธุ์นะ
เกี่ยง
เพิ่งปาดได้แค่พูเดียว พักก่อน เจ็บมือมาก <laughs> เนี่ยค่ะ มันสุกไปนิดนึง แต่ว่ารสชาติก็อร่อยดีค่ะ นี่แหละสำหรับ
ไปล้างมือก่อน
ทุเรียนหมอนทองลูกแรกของเรา
โอ้โหเห็ดแม่เต็มเยอะมากเลย
ที่เราได้ชิม ที่เราได้กิน
เดี๋ยวสิจะไปดู
กอง2 ปีนะคะ ถึงได้กินลูกนี้
ว่าจอ2 ปี
อร่อยมาก
Amazing
อยากบอกว่าถ้าการดูแลดี
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
อยู่ที่ไหนก็สามารถปลูกได้ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ขอลาไปแล้วนะคะ
4 เม็ด เกลี้ยงเลยค่ะ
อย่าจี
คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย